สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับ ทุกคนเจอกันกับผมในตอนนี้ 5:40 ฮะ อีก 20 นาทีก็จะ 6 โมงเย็นเนี่ย หายร้อนกันหรือยัง ผมไปอวดอุณหภูมิในช่วงบ่ายๆนะครับ ใน Facebook Fanpage นะฮะ มาขิงใส่กันที่ว่าบ้านผมช่วงประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย 38 องศา เพื่อนๆก็โอ้หลายคนเลยนะส่งมาให้ดูนะฮะ บางท่านก็ 40 ก็มี บางท่าน 37 38 โอ้โห มันร้อนเหลือเกินนะครับ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะฮะ ก็อุณหภูมิลดลง คืนนี้ก็อาจจะเย็นสบายหน่อยนะครับยังไงก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพกันด้วยในวันที่ร้อนจ๋ากันแบบนี้กันเนาะ ทุกคนครับวันนี้เดี๋ยวจะมาคุยถึงสัญญานะครับของนักแข่ง หลังจากที่ฟรานเชโกบัญญาญาถือว่าเปิดหัวก่อนใครเพื่อนเลยนะฮะในฤดูกาลนี้เนี่ยกับการต่อสัญญาไปเรียบร้อยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแชมป์โลกกันด้วยนะ2 ปีครับสัญญาปี 2025-2026 ถ้านับปีนี้ด้วยก็จะเป็น 3 ปีเปโก้ก็จะอยู่ในสีเสื้อ Ducati เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย3 ปีนะครับการันตีไปเรียบร้อย แต่สัญญาของนักแข่ง <coughs> คนอื่นๆเนี่ย มันถือว่ามีอะไรได้ตามต่อ ทุกคนก็อย่างที่ทราบกันดีนะฮะว่านอกจากก่อนหน้านี้ก็จะมี โยฮันซาโก้นะครับที่เป็นสัญญาบวกไว้เนี่ยก็ไม่น่าจะต้องเดือดร้อนในปีนี้ ตัดไป1แล้วหมายเลข5ของ LCR Honda แล้วก็ลูก้ามารินีอันนี้เป็นสัญญาแบบ เพียวๆปีนี้เลยนะครับแล้วก็ปีหน้า2 ปีลูก้าก็ตัดไปนะครับหมายเลข10ของ Repsol Honda ก็คงจะมีแค่2คนนี้นะครับที่แบรดบินเดอร์อีกคนหนึ่ง แบรดบินเดอร์นั้นต่อสัญญาไปตั้งแต่ปีที่แล้วฮะ ก็คือ KTM ไว้ใจนะครับกับผลงานที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมอันดับที่4คะแนนสะสมนะฮะในปีที่แล้วเนี่ยก็ต่อสัญญาให้แบรดไปแบรดก็จะอยู่ในสถานะเดียวกันกับเปโก้ฮะก็คือ <coughs> สัญญาฉบับใหม่ของแบรดไม่ใช่สิก็คือสัญญาฉบับใหม่ของแบรดจะเริ่มต้นในปีนี้และก็ปี 2025 กันไป นะครับไม่ต้องเดือดร้อนอะไรละมีกี่คนละ มีแบรดบินเดอร์มีโยฮันซาโก้มีลูก้ามารินีมีฟรานเชโกบัญญาย่า4 คน 4 หนุ่มครับที่ ไม่ต้องทุกข์ใจนะกับสัญญาแต่อีก18คนที่เหลือ มีนัยยะอะไรสำคัญไหม เอาเป็นในเรื่องของ Ducati ก่อนเนี่ยโอเค แม้ว่าสัญญาจะเรียกว่ายังไม่ได้ลุ้นยังไม่ได้อะไรกันเปรยออกมาเนี่ยแต่เก้าอี้ทีมโรงงานเป็นที่วอนเป็นที่ต้องการของนักแข่งหลายๆคนเหลือเกิน โดยในส่วนของดาวิเด ทาดอสซี่นะครับหัวหน้าทีมของ Ducati เนี่ยออกมาเปรยว่า2รายชื่อนะครับที่เป็นตัวเลือกหลักสำคัญเลยนั่นก็คือเอเนียบาสตินินีเจ้าของเก้าอี้เดิมในตอนนี้อยู่ แล้วก็ฮอเฮมาติน นะครับ2รายชื่อหลักนี้นะครับที่อาจจะต้องได้ต่อสู้ได้ฝ่าฟันกันไปและคิดว่า บอสบอกว่าจะไม่ตัดสินใจเร็วๆนี้แน่ๆนะครับอย่างน้อยก็คงจะต้องนู่นแหละฮะใกล้ๆกลางฤดูกาล นะครับถึงจะมีความชัดเจน ก็ค่อยไปลุ้นกันนะครับว่าจะอย่างไรกันบ้าง Ducati คันอื่นๆนะครับก็มีสัญญาแค่ปีเดียวกันหมดแล้วก็สัญญาก็จะหมดนะฮะอย่างมาร์คมาร์เกสเนี่ยเพิ่งย้ายมาก็ได้สัญญาปีเดียวครับอเล็กซ์มาร์เกสเนี่ย เซ็นสัญญาไปปีที่แล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันมีนัยยะ อันนี้ในการคาดเดาส่วนตัวของผมนะ ก็คือมัน1ปีก็จริงแหละแต่เราดูภาษากายดูสัญลักษณ์ดูอะไรของคุณนาเดียเขาเนี่ย ผมเลยขอเดา <laughs> จริงๆ ขอเดาว่าอเล็กซ์เนี่ยน่าจะเป็นสัญญาบวกฮะ น่าจะเป็น1+1แล้วก็ต่อไปโดยอัตโนมัติคิดว่านะ แต่ของมาร์กเนี่ยอันนี้ไม่บวกฮะนี่เป็น1ปี ก็มารอดูนะฮะว่ามาร์คเส้นทางของเขาจะเป็นอย่างไร นะครับถ้าเกิดว่าผลงานดีเนี่ย หลายๆคนก็บอกว่ามีข่าวลือว่าจะไปพราแม็กหรือเปล่าพี่ปุ้ยครับ ผมก็เห็นเขาเขียนข่าวมาประมาณนั้นนะฮะสื่อทางอิตาลีเขาบอกมาประมาณนั้นทางสเปน แต่ข่าวลือมันก็สามารถที่จะ เชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้กันแล้วแต่มุมมองกันแล้วกันนะฮะอย่างที่ ทุกคนทราบกันนั่นแหละว่าที่ผมจัดทำรายการอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในช่อง MotoGP หรือว่าเป็นช่อง F1 เนี่ย ไม่ได้จะมาบอกจะมาชี้นะว่า 100% ฟังจากผมเนี่ยมันจะเป็นจริงนะ ผมแค่เอานำเรื่องราวต่างๆมาเล่ามาคุยมาวิเคราะห์ให้ฟังสุดแล้วแต่เพื่อนๆจะเชื่อสิ่งที่ผมเล่าหรือ จะอะไรยังไงก็แล้วแต่มุมมองตรงนั้นไม่ได้มาฟันธงใดๆนะฮะ แล้วก็ไปอีกทีมหนึ่งอย่าง ทีม VR46 อันนี้ก็ดิจิเด็กใหม่ของทีมก็จะได้สัญญาแค่ปีเดียวนะ ส่วนมาโกเบเจกี้ก็เหลือสัญญาแค่ปีเดียวเหมือนกัน ดังนั้นนะครับ เส้นทางของทาง นักแข่งทั้งคู่เนี่ย ก็มีโอกาสว่าเรายังไม่รู้นะฮะว่า VR46 เขาจะได้ไป Yamaha ไหมเหมือนกับที่ก่อนหน้านี้ Yamaha เองก็บอกว่าถ้าจะมีทีมรองเนี่ยช้อยแรกที่จะเลือกก็คือ VR46 แต่นักแข่งเขาอยากจะไปหรือเปล่าหรือเขาอะไรยังไงถามว่าทำไมถึงผมถึงพูดแบบนี้ฮะ ก็มีโอกาสนะครับที่นักแข่งที่เหลืออยู่เนี่ยจะไปทีมอื่นได้ อย่างสมมติว่าดิจิทำผลงานได้ดีสมมุตินะเขาก็อาจจะถูกพิจารณาไปพราแม็กไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นอยู่ที่ผลงาน นะฮะหรือแม้กระทั่งมาโกเบเชกี้อย่างเงี้ยที่ปฏิเสธพราแม็กไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ย บอกว่าอยากจะขึ้นทีมโรงงาน แม้ว่ารายชื่อของเขาจะไม่ได้ถูกพูดถึงโดยบอสเนี่ย แต่ถ้าทำผลงานดีเนี่ยใครจะไม่ผลักดันล่ะทุกคนว่าไหม เห็นไหมล่ะฮะ รวมทั้งมอร์บิเดลี่ฮะที่ได้สัญญาแค่ปีเดียว แต่เป็นคนที่อนาคตน่าเป็นห่วงที่สุด ทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะฮะยังไม่ได้แข่งเลยทำไมเป็นห่วงเขาล่ะ ก็อย่าลืมครับว่าแฟรงกี้เขาไม่ได้ทดสอบรถกับคนอื่นเลยนะฮะในขณะที่คนอื่นเขาทดสอบไปไม่รู้กี่สิบกี่ร้อยรอบไปแล้วเนี่ย แฟรงกี้ไปชิงบาดเจ็บเสียก่อนที่การทดสอบรถ pre-season ทั้ง2รอบที่มาเลเซียกับที่กาตาร์จะมาถึงเนี่ย ดังนั้นบอกว่าน่าห่วงไหมก็น่าห่วงดีฮะ นะฮะจบ Ducati ไปมาที่ทาง KTM นะครับ KTM ก็หายห่วงไปหนึ่งแล้วแบรดบินเดอร์ไม่ต้องลุ้นอะไรนะฮะแล้วก็แจ็คมิลเลอร์น่าจะเป็นเก้าอี้ที่สุ่มเสี่ยงไม่น้อย เป็นเก้าอี้ที่ คิดว่านะครับโอกาสที่จะหลุดเนี่ยทำไมมันถึงสุ่มเสี่ยงละ เปโดร อคอสตานั้นเป็นรายชื่อที่ไฟสปอตไลท์ส่องไปหาเขามากๆเลยฮะ ดังนั้นคิดง่ายๆเลยนะถ้าแจ็คกับเปโดรเนี่ยผลงานเท่ากัน หรือผลงานเปโดรมากกว่าเนี่ยอันนี้ไม่ต้องสืบเลยฮะแจ็คน่าจะหลุดแน่ๆแต่ ลึกๆผมยังมองนะฮะว่าแจ็คน่าจะเป็นประโยชน์กับ KTM อยู่ ผมคิดว่าน่าจะมีการสลับเก้าอี้กันมากกว่าถ้าจะหลุดกันจริงๆนะครับไม่น่าจะบอกว่าเฮ้ยจะต้องหลุดออกจากไปจาก KTM เลยล่ะ แจ็คน่าจะเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญกับ KTM ในฐานะของนักแข่งในฐานะของการช่วยพัฒนารถฮะ เลยคิดว่าต่อให้เก้าอี้ที่โรงงานมันจะกระเด็นไปจริงๆเนี่ยอาจจะต้องสลับสับเปลี่ยนตัวกัน อันนี้อยู่ที่ว่าถ้าแจ็คทำผลงานได้ห่างจากแบดบินเดอร์มากเกินไป1ละ2ทำผลงานได้ใกล้เคียงเปโดรซึ่งเปโดรเป็นเด็กใหม่แล้ว แจ็คเป็นเด็กเก่าแล้วผลงานจะมาเท่าเด็กใหม่อยู่เนี่ย ก็ มีเหตุผลนะครับที่ KTM จะสลับตัวเขานะ ในขณะที่ออกุสโต เฟอร์นันเดสนะครับปีที่แล้วก็ยังเข้าใจได้ว่าเป็นเด็กใหม่ฮะ มาในปีนี้คงไม่มีเหตุผลอะไรนะครับที่จะมาบอกว่าเฮ้ย ถ้ามันจะเท่าเดิมมันจะได้โอกาสต่อไปเนี่ย จะเป็นปีที่เขาจะกดดันมากกว่าเดิมครับ เก้าอี้ของเขาก็คงจะเหมือนแจ็คนะครับถ้าเกิดว่าทำผลงานได้ไม่ดีกว่าอาคอสตาเนี่ย ก็อาจจะถูกแทนที่โดยใครก็ได้นะครับที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็ก KTM KTM อาจจะกำลังมองหานักแข่งนะครับ ที่อยู่ต่างค่ายต่างทีม อย่างนักแข่งคนไหนบ้างล่ะอย่างมันเป็นไปได้หมดแล้วฮะพวกที่ไม่ค่อย happy กับทีมหรือพวกที่ฝันว่าจะขึ้นทีมโรงงานแล้วโรงงานอาจจะชวดไปอย่างเงี้ยก็อาจจะมองมาที่ KTM ก็ได้นะฮะนี่คือ KTM แล้วก็ จะมีทีมที่3หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะฮะดอน่าเขาก็แง้มประตูไว้ว่ามีก็มีได้อยู่ล่ะแต่ต้องเป็นทีมที่เขาอยู่ใน MotoGP ในตอนนี้ พูดง่ายแต่เหมือนมันยากนะที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าทีมที่มีอยู่มันก็ RNF ขออภัยไม่ให้ Trackhouse ก็เขาก็เพิ่งมาเขาจะไปหนีจาก Aprilia หรือเปล่ามันไม่น่าจะ สัญญาก็น่าจะอยู่อย่างน้อย2ปี3ปีขึ้นไปอยู่แล้วล่ะ LCR เหรอฮะหมดสัญญากับ Honda ปีนี้พอดีเนี่ย นะครับแต่ลูซิโอเจ้าของหัวหน้าทีมเนี่ยเขามีบอกว่าเขามีความสุขกับ Honda อยู่อ่ะนะจบที่ KTM ไปมาที่ Aprilia ต่อครับ Aprilia สัญญาของนักแข่งก็จะหมดไปทั้งหมดเลยฮะถ้าเป็นทีมรอง Trackhouse เนี่ยอันนี้เป็นสัญญาที่คาบเกี่ยวมาจาก RNF นะครับก็จะหมดภายในปีนี้ ดังนั้นนะครับ มีสิ่งที่จะต้องลุ้นก็คือ เขาจะผลักดันนักแข่งจากอเมริกาเนี่ยเข้ามาใน MotoGP ไหม ไม่ต้องไหมหรอกเขาผลักดันอยู่แล้วหมายถึงแต่อยู่ที่ดอน่าจะอนุญาตจะรู้เห็นเป็นใจแค่ไหน <laughs> อยู่ที่ Aprilia ด้วย แต่เจ้าของทีมนะครับจัสตินมาร์คเนี่ย เขาบอกมาแล้วฮะว่าเป้าหมายของเขาคือ2อย่างหนึ่งพยายามเอา MotoGP ไปแข่งขันที่อเมริกาเพิ่มขึ้นไปอีกให้ได้2ครั้งตอนนี้แข่งครั้งเดียว กับ2ในอนาคตเนี่ยจะต้องมีนักแข่งจากอเมริกานี่คือสะพานที่ทอดมาแล้ว ดังนั้นลาอูกับทางมิเกลเนี่ย จะต้องแบบว่าต่อสู้กันในการทำผลงานมันจะต้อง ขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะการันตีอนาคตของตัวเองดังนั้นก็ไม่แน่นะครับมันจะเร็วในปีหน้าเลยไหมยังไม่มีใครทราบได้นะฮะ มันทุกอย่างเดี๋ยวมันจะดีมันจะค่อยๆ เขาเรียกว่าเห็นภาพชัดเจนอย่างสนามที่3ที่4เนี่ยเขาที่ไปแข่งขันกันที่อเมริกาเนี่ย อาจจะเป็นอะไรที่ส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่างมาก็คอยดูแล้วกันนะฮะทุกคน แล้วก็ทีมโรงงานเราเป็นยังไง ทีมโรงงาน Aleix Espargaro นะครับส่งสัญญาณว่าผมยังไม่ retire เร็วๆนี้นะฮะดังนั้น Aprilia ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เอาเขาไว้ นะครับ มาวริวินยาเลส บอสเขาก็หวังนะครับว่าจะสามารถที่จะต่อสู้เพื่อชัยชนะได้แต่ถ้าต่อสู้ไม่ได้บางทีความหวังของบอสอาจจะเปลี่ยนไปฮะ หรือเขาอาจจะล่อลวงไปอยู่ทีมอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้หรอกตรงนี้นะฮะ ดังนั้นถ้าให้ผมวิเคราะห์ว่า2คนนี้ใครมีโอกาสหลุด จะหลุดเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ผมคิดว่า 4-1 เนี่ยยังไงซะต้องเอาไว้อยู่แล้ว แม้เขาจะเป็นคนที่อายุมากที่สุดเก่าที่สุดเนี่ยแต่ทุกคนได้เห็นผลการทดสอบผลการ test มันบ่งบอกว่าประสบการณ์องค์ความรู้ของเอสปาการโรนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ Aprilia จะขาดจะสูญเสียไปไม่ได้ครับ จบที่ Aprilia ไปมาที่ Yamaha ต่อฮะมีแค่2คนนะฮะ1ทีมเท่านั้นทีมโรงงานแต่ปีหน้าเห็นบอกว่าจะมีไม่รู้พอถึงเวลาพอใกล้แล้วจะมีจริงหรือเปล่าสำหรับทีมรองเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะมีจริงๆนั่นหมายความว่า Yamaha คงจะต้องไปดิวกับใครแล้วล่ะ นะครับคงจะต้องไปดิวคำว่าดิวกับใครเนี่ยไม่เห็นมีใครเลยอ่ะมีแต่ VR46 อย่าลืมครับว่า VR46 เนี่ย ส่วนหนึ่ง หัวหน้าทีมนะครับเจ้าของทีมเขาก็บอกหมายถึงไม่ใช่รอสซี่นะฮะอุกซิโอเนี่ยเขาก็บอกว่า choice แรกคือ Ducati เพราะว่ามีสัญญาบวกต่อกันอยู่ นั่นหมายความว่า โอเคหมดสัญญาในปีนี้ก็จริงสามารถบวกไปได้อีก2ปี ในขณะที่เขาก็บอกตามตรงนะฮะส่วนของทีมนะว่า KTM เขาก็คุยอยู่นะไม่ปฏิเสธ Yamaha ก็คุยอยู่ ดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ บอกว่า Yamaha จะการันตีสิ่งที่พูดว่าจะมีทีมรองเนี่ย นะครับเอาก็คอยดูแต่2คนเรนส์นะครับก็ เข้ามาในปีนี้แต่ผมก็คิดว่าสัญญาของรินส์นะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นบวกนะครับน่าจะเป็นบวกละ แม้ว่าจะเป็น1ปีก็น่าจะเป็น1+1ไว้นะครับอันนี้ขอเดาว่าทีมโรงงานก็น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละ ไม่น่าจะให้สัญญาฉบับสัญญาแค่ปีเดียวฮะแต่ควาตาราโร่เนี่ยนะสิฮะก็เหลือแค่ปีนี้ปีเดียว แฟบเป็นนักแข่งอีกหนึ่งคนนะครับที่สุ่มเสี่ยงจะหลุดจาก Yamaha หลุดไม่ใช่เพราะว่า Yamaha ไม่เอานะแต่เจ้าตัวจะไม่เอา Yamaha เอง Yamaha ก็เลยพยายามจะทำทุกวิถีทางครับเพื่อที่จะยื้อตรงนี้ไว้ คือถ้าเสียไปเนี่ยหนักเลยนะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าอาเล็กรินส์น่าจะเป็นอนาคตใหม่ของ Yamaha ได้นะจากประสบการณ์จากโน่นนี่นั่นแต่อย่าลืมครับรินส์เพิ่งเข้ามาในปีนี้เองนะครับจะบอกว่าจะเป็นอนาคตในปีหน้าเลยเนี่ยยังไม่ถึงตรงนั้นฮะ ต่อให้รินส์จะฝากผีฝากไข้ได้หรือจะประสงค์ที่จะอยู่กับ Yamaha แบบยาวๆไปเนี่ย ไม่ใช่อนาคตสั้นๆแน่นะฮะแล้ว ก่อนจะถึงช่วงเวลานั้นจะต้องมีนักแข่งที่ประคับประคองทีมเอาไว้ ก็คือควาตาราโร่ ก็มารอดูนะฮะว่าสัญญาของควาตาราโร่เนี่ยนะครับเขาจะไปต่อคือเขาบอกว่าเขาเคยบอกนะว่าเขาจะให้เวลาใน Yamaha ในการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยประมาณถึงกรกฎาคมนั่นหมายความว่าครึ่งทาง ถ้าภายในซิลเวอร์สโตนอังกฤษนะฮะ แต่เขาไม่ได้บอกนะฮะว่า target เขาคืออะไร หมายถึงว่าไม่ได้บอกตรงๆแต่เขาบอกว่า โอเคนะครับอยากจะเข้า ประเด็นแรกคือ step แรกอยากจะเข้า Q2 แบบชิวๆ ประเด็นที่2อยากจะต่อสู้เพื่อ top 5ประเด็นที่3นะครับจะมีบางสนามไหมที่สามารถที่ต่อสู้เพื่อโพเดียมได้เลยเนี่ยฮะดังนั้นก็ เป้าหมาย roadmap มันมาประมาณนี้อยู่ดูซิว่า Yamaha กับแฟบจะลงเอยยังไงกัน มาที่ทีมปิดท้ายก็เป็น Honda แล้วกันนะทีมที่น่าเป็นห่วงน่าเห็นใจที่สุดนะครับกับผลการทดสอบการ test ที่ผ่านมาเนี่ย แต่นะครับ Honda สัญญาของนักแข่งก็หายห่วงไป2คนเลยนะ หายห่วงไป2คนนะครับลูก้ากับซาโก้แต่ในส่วนของจอห์นเมียนะฮะจะมีอะไรมาการันตีให้เขาจะต้องได้อยู่ Honda ต่อสั้นๆไม่ต้องคิดเยอะนะก็คือผลงาน ถ้าเอาผลงานเดิมในปีที่แล้วก็คือจอห์นเมียเป็นนักแข่งที่ล้มมากที่สุด ทั้งทีมรวมกันนี่โอ้โหมโหฬารนะครับมาร์คมาร์เกซด้วยเนี่ย ดังนั้นถ้าเกิดว่ามาล้มทีพักไป2สนามแข่งสนามหนึ่งหายไป3สนามแบบนี้หลุดแน่ๆไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงหลุดแน่ๆฮะ ดังนั้นก็ถือว่าจอห์นเมียก็เป็นหนึ่งในเก้าอี้ที่มีความเสี่ยงพอสมควรนะครับถ้าไม่ปรับปรุงไม่พัฒนาผลงาน ถามว่าควรพัฒนาขนาดไหนถึงจะดีที่สุด ตามหลักแล้วเขาจะต้องเป็นคนที่ดีที่สุดใน Honda ปีนี้ ทำไมถึงพูดแบบนั้น 1 ด้วยความที่เป็นนักแข่งที่อยู่มามีประสบการณ์มากที่สุดถ้าตัดนาคากามิออกไปนะ แล้วก็อยู่ในทีมโรงงานด้วยแล้วจะผลงานจะไปขี้เหร่กว่า LCR ของซาโก้มันใช่เรื่องไหมมันก็ไม่ใช่ ดังนั้นนะครับจะอยู่รอดปลอดภัยนะฮะเอา step แรกแต่ผมไม่รู้ว่า step นี้จะมีน้ำหนักพอให้ SRC พิจารณาไหม มีไม่มีไม่รู้แต่อย่างแรกเลยจะต้องดีที่สุดใน Honda ให้ได้ก่อนดีกว่าเพื่อนร่วมทีม ลูก้ามารินีที่เพิ่งมาใหม่ดีกว่าซาโก้นะครับที่เพิ่งมาใหม่ แล้วนาคากามิจะอยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่า อันนี้วัย32ย่าง33ไม่เคยที่จะมีโพเดียม3ปีก่อนน่าจะดีที่สุดก็คือคว้าโพมาที่กาตาลุญญาแล้วก็แป๊บเดียวหลุด ดังนั้นนะครับ สิ่งที่จะทำให้เก้าอี้หลุดไปได้เนี่ยก็คือ จะมีอาจจะมีญี่ปุ่นเนี่ยโผล่มา ที่ร้อนแรงเนี่ย ไอโอกุระเป็นนักแข่งที่ถูกจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดว่าทำผลงานได้ดีไอไม่น่าจะมีเหตุผล อะไรแต่ มันจะพลิกตรงที่ว่าไอไม่ได้อยู่ Honda ตรงนี้ทำให้ผมสับสนหลายๆคนก็งง เอ๊ะพี่ปุ้ยครับ ถ้าเขาจะเอาไอโอกุระเนี่ยเขาไม่เอาก้องสมเกียรติเนี่ยเป็นสายตรงไม่ดีกว่าเหรอใช่ฮะก้องสมเกียรติคือสายตรงดังนั้น ตอนนี้จะมีก้องกับไอโอกุระนะครับที่ มีรายชื่อนะครับที่จะเชื่อมโยงมาตรงนี้ แต่มันจะติดตรงที่ว่ากล้องไม่ใช่ญี่ปุ่นเนี่ย นะครับจะมีโอกาสกับเขาไหม นั่นก็หมายความว่าสิ่งที่ Honda ประเทศไทยได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่าภายในปี 2025 ก็คือปีหน้านะฮะ นักแข่งไทยจะได้ลงแข่งขัน MotoGP มันไม่มีใครมีกล้องนะฮะแต่เขาจะไปยังไงล่ะฮะก็จะมีทีมไหน นะครับเขาจะขึ้นไปแทรกเขาจะไปปาดหน้าไหมเหตุการณ์มันเหมือน ในบอกว่าทุกทีก็ดันทีมที่มาจากสายตรงแต่ตอนนี้ไอโอกุระเนี่ยไปอยู่ทีม MT Helmet แล้วอะไม่ใช่สายตรงนะแต่ไม่ใช่สายตรงในโดยทีมนะครับแต่สายตรงโดยเชื้อชาติ ดังนั้นก็คือนาคากามิ จะมีโอกาสหลุดเนี่ยผมว่าไม่ได้อยู่ที่ผลงานของเขา ไม่เหมือนกับนักแข่งคนอื่นนะครับนักแข่งคนอื่นเนี่ยถ้าผลงานไม่ดีคือหลุดแต่นาคากามิเนี่ยจะผลงานดีไม่ดีเนี่ยผมว่าไม่ได้มีผลแต่สิ่งที่มีผลก็คือ เขาจะพิจารณาเปลี่ยนแผนไหม เขาจะดันไอโอกุระขึ้นอันนั้นก็คือเพราะเป็นญี่ปุ่นเข้าใจได้หรือเขาจะบอกว่าไม่เอาแล้วญี่ปุ่น ใช้โมเดลนี้มากี่ปีกี่ปีแล้วก็ไม่ดี เอาเป็นว่าใครก็ได้นะครับมาขับรถแข่งญี่ปุ่นแล้วพา Honda เป็นแชมป์เนี่ยเขาเอาหมด ไม่ได้เอา Japanese style สมมติถ้าเขาคิดอย่างนี้นั่นก็หมายความว่ากล้องสมเกียรติจะอยู่ในสมการนั้นทันทีเลยทีเดียว เอามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะออกมา ออกหัวหรือออกก้อยอย่างไรกันบ้าง นี่คือรวบรัดตัดตอนมาฝากนะครับสำหรับสัญญานะครับของนักแข่งที่คนจะได้เห็นเลยนะฮะว่า รูปแบบการต่อสู้การแย่งชิงการรักษาเก้าอี้เดิมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละคนบางคนก็อยากอยู่ทีมเดิมนั่นแหละนะครับรักษาเก้าอี้แต่บางคนก็ไม่อยากอยู่ทีมเดิมแล้วนะฮะใฝ่หาเก้าอี้อื่นๆกันต่อไปตามโอกาสที่จะพึงมีแต่นะครับมันจะสิ้นสุดเร็วแค่ไหนอย่างไรนะฮะDucatiอาจจะบอกมาเป็นโรดแมพนะครับว่าคงไม่ใช่มิถุนาหรอกอาจจะเป็นสนามที่8ขึ้นไปอาจจะชัดเจนนะครับสนามแถว ทดสอบรถที่มูเจโร่อาจจะชัดเจนไหมอะไรอย่างนี้ครับประมาณนั้นนะฮะ ว่าโอเคนะครับทีมที่เอารถมาให้เนี่ยโอเคดีขึ้นน่าจะได้อยู่หรือนะครับพอทดสอบรถผ่านไปมีทีมนั้นทีมนี้ส่งซิกส่งอะไรมาอยู่กับผมไหมอย่างเงี้ยอาจจะชัดเจนขึ้นในตรงนั้นแต่ไม่ใช่จะมาเอาโมเดล Ducati ไปใช้ในทุกทีมได้ครับ นะ Ducati อาจจะเกินตรงนั้นแต่ควาตาโร่บอกว่าน่าจะประมาณหลังซิลเวอร์สโตนประมาณกรกฎาคม นั่นก็เป็นควาตาโร่ไม่สามารถที่จะไปเทียบคนอื่นได้ทุกวันนี้ทุกคนได้เห็นได้ทราบกันใช่ไหมครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วบางทีก็กลัวคนอื่นเขาจะคว้าตัวไปรีบต่อสัญญาดักไว้ก่อนก็มีรีบไปคว้าตัวรีบไปดิวไว้ก่อนก็มี นะฮะทุกคนขออภัยครับผมลืมดิวหนึ่งไปลืมไปเลยขออภัยจริงๆนะเพิ่งนึกได้เกือบได้คัดใหม่แล้วผมยิ่งไม่ชอบคัดดิ มีนักแข่งหมายเลข 54 นะครับเฟอร์มิน อาเดแกลจาก Moto2 ทีมบอสคอสกูโรนะฮะทีม Speed Up เนี่ย มีรายชื่อเชื่อมโยงมายัง Ducati มายังพราแม็กบ้างก็บอกว่าเขาแอบไปต่อสัญญากับโรงงาน Ducati ไปแล้วปีหน้าขึ้นพราแม็กเลย จริงหรือไม่จริงไม่รู้นะครับแต่ ข่าวลือนี้ ถึงจะไม่ 100% แต่มีมูลอย่างยิ่ง นั่นหมายความว่าจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งใน 22 คน MotoGP ตอนนี้ จะต้องไม่มีเก้าอี้อยู่เพราะว่าเฟอร์มินจะขึ้นมา จะเป็นใครนะฮะ ไปไล่เรียงกันดูอัน กันเองแล้วกันนะครับสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยทุกทีมเนี่ย จะมีที่ว่าง เฟอร์มินเข้ามาปุ๊บเนี่ยใครจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างโอเคครับย้ำนะฮะโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันนะเพื่อนๆครับสอบถามกันมาไม่เว้นแต่ละวันทั้งที่โพสต์ชัดเจนบอกล่วงหน้าตั้งแต่ เริ่มต้นคลิปตั้งแต่ท้ายคลิปนะฮะ ใน Facebook Fanpage เนี่ยโพสต์อยู่ปักหมุดเลยอันนี้ดูง่ายไปติดตามผมใน YouTube ใน Facebook ด้วยนะครับวอนหน่อยนะครับอยากจะให้มีผู้ติดตามให้มันใกล้เคียงที่ YouTube นะครับก็รบกวนนะครับตรงนั้นไปให้กำลังใจกันหน่อยชื่อเดียวกันนั่นแหละ Biker Man คนรัก MotoGP รบกวนไปติดตามผมใน TikTok กันด้วยนะฮะอันนี้ก็ใช้ชื่อเดิมเหมือนกัน Biker Man คนรัก MotoGP นะฮะทุกคนก็ติดตามกันในทุกแพลตฟอร์มเลยจะได้ทราบข้อมูลกันมันจะได้ไม่ต้องมาถามมาอะไรนะครับผมก็ไม่อยากให้ทุกคนได้พลาดอยากให้ได้ติดตามทุกๆสนามกันด้วยกันพร้อมกันเลยนะฮะมีอะไรจะได้แจ้งได้บอกกล่าวกันทันท่วงทีแล้วก็ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับทุกสินค้าที่สั่งซื้อมาทาง Shopee ทาง Lazada สินค้าตัวไหนมันถูกใจมันโดนใจใช้สินค้าออนไลน์กันอยู่แล้วเนี่ยอยากให้มาสนับสนุนผมตรงนี้นะครับผมก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากการเป็นค่านายหน้าเพราะว่า ไม่อยากที่จะให้เอาลิงก์การพนันเอาอะไรต่างๆมาอย่างที่ผ่านมาเนี่ย นะครับพี่ไปแปะลิงก์ไม่ต้องทำอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ย อาจจะเป็นสีดำล้วนก็ไม่เอาสีเทาล้วนก็ไม่เอาเทาหน่อยๆเทาอ่อนๆก็ไม่เอา ไม่เอาทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องเสนอกันมาต้องการเนี่ยสนับสนุนแค่ผมไปทำหน้าที่ของผมเองนะครับผมไปเป็นนายหน้าขายทาง Shopee ทาง Lazada เนี่ยผมว่ามันสุจริตดีกว่าแม้ว่ามันจะได้น้อยมากเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรลิงก์ก็แปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดทุกวันนั่นแหละแล้วก็แปะไว้ตรง ป้ายชื่อคลิปนี้ คลิกเข้าไปดูนะครับว่ามีสินค้าโดนใจก็คลิกสั่งซื้อให้หน่อยลาไปก่อนรักษาสุขภาพด้วยในวันที่ร้อนจัดกันเหลือเกินเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีทุกคนครับ